อืม คิดได้หรือยังว่าจะเรียนต่ออะไรอ่ะ
ผมอยากเรียนรัฐศาสตร์ครับ
ทำไมแกถึงต้องอยากเรียนรัฐศาสตร์ สาขาอื่นมีตั้งเยอะแยะ แกไม่อยากไปเรียนอ่ะ
ทำไมอะพ่อ ทำไมผมเรียนไม่ได้อะ
แกอยากเรียนจบมาแล้วเป็นเหมือน เหรอ
ไปหมดละสมองอะ นี่พ่อไปฟังป้าสมศรีข้างบ้านมาเลยใช่ปะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อคิดเลย
ถูกครับ มันไม่ใช่อย่างที่คุณพ่อคิดเลย ที่คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ขายของอีกแล้ว
Be quiet บึง
หากมาที่คณะรัฐศาสตร์แล้วไม่รู้จะเรียนอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับคณะนี้ด้วยกันครับ ไปกันเลย
ถ้าคุณเป็นคนที่รักการดูแลเอาใจใส่ ฝันที่จะมีคนรู้จักไม่น้อยไปกว่าอินฟลูเอนเซอร์ สาขาการเมืองและการปกครองต้องไม่พลาด น้องๆ จะได้เรียนรู้ปรัชญาและความคิดทางการเมือง เช่น รัฐธรรมนูญ รัฐสภา พรรคการเมือง จบไปแล้วน้องๆ สามารถไปเป็นนักการเมืองระดับท้องถิ่น นายอำเภอ หรือเจ้าหน้าที่ด้านการปกครองได้เลย บอกแล้วคนรู้จักตรึม มีเรื่องอะไรเดี๋ยวเขาก็มาหาเราเอง อย่างเฟี้ยว
การเรียนรู้ที่ดีที่สุดไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในห้องเรียน
หากคบคนไทยแล้วไม่รุ่ง อยากมุ่งคนต่างชาติ สาขาวิชาการระหว่างประเทศ อาจเป็นคำตอบของคุณ น้องๆ จะได้เรียนรู้ด้านการเมืองระหว่างประเทศ นโยบายต่างประเทศของกลุ่มประเทศต่างๆ ความสำคัญทั้งต่อภาครัฐและภาคเอกชน เกี่ยวข้องกับเรื่องการพัฒนาสิ่งแวดล้อม อำนาจการปกครองของแต่ละประเทศ และสิทธิมนุษยชนในระดับระหว่างประเทศ หรือจบมาแล้ว น้องๆ สามารถเป็นนักการทูต เจ้าหน้าที่ในองค์การระหว่างประเทศ นักธุรกิจระหว่างประเทศ นักวิชาการและนักวิจัยได้เลย บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เรียนรู้โลก เรียนรู้เรากับหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตการระหว่างประเทศ หวังว่าจะได้พบกับทุกคนที่รัฐศาสตร์มช.นะคะ
สุดท้ายสาขาที่อ่านชื่อยากยาก สาขารัฐประกาศ รัฐกระดาษ รัฐประศาสนศาสตร์ ถูกแล้ว สาขารัฐประศาสนศาสตร์ จะพาน้องๆ มาดูการบริหารจัดการในหน่วยงาน และองค์การเกี่ยวกับระบบราชการและหน่วยงานของรัฐ จบมาแล้ว สายงานก็หลากหลาย ทั้งเจ้าหน้าที่วิเทศสัมพันธ์ นักพัฒนาชุมชน หรือไม่ก็เจ้าหน้าที่ HR นักวิเคราะห์การลงทุน นักวิเคราะห์ระบบงาน นักบริหารองค์การระดับสูง ดูสิ แต่ละอาชีพเด็ดดวงทั้งนั้น หากเรียนจบปริญญาตรีไปแล้วยังไม่หนำใจ ต้องไปต่อกันที่ปริญญาใจปริญญาโท กับ 2 หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการเมืองและการปกครอง upskill การเมืองไปอีกระดับ เพื่อสร้างสรรค์ประเทศให้น่าอยู่ และสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ยกระดับนักบริหาร สู่การพัฒนาสังคมที่เปลี่ยนแปลงในยุคดิจิตอลโอ้โหเธอ หวานเจี๊ยบ
สำหรับผู้ที่สนใจเรียนในสาขารัฐประศาสนศาสตร์มช.เรานะคะ เราเปิด 2 หลักสูตรทั้งในระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโทนะคะ ขอเชิญเข้ามาเรียนรัฐประศาสนศาสตร์มช.ค่ะ
เพราะว่าที่นี่เราจะได้พบกับเรื่องราวอันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองพรรคการเมือง การเลือกตั้ง การระหว่างประเทศ การทูต เรื่องราวอันหลากหลาย บริหารรัฐกิจ และอื่นๆ อีกมากมาย มาเจอกันนะคะ ที่คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วพบกันนะ
พ่อ พ่อ
เออ อะไรล่ะ
เป็นไงล่ะ ให้ผมเรียนได้ยัง
จะเรียนอะไรก็เรียน กินข้าวไป ไม่ต้องพูดมาก
โอเคครับ